ช่องบูรพาจารย์เน้นคุณค่า นำเสนอ หนึ่งร้อยเก้า พระเครื่องศรีอุบลทรงคุณค่า ในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารับชม ข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองอุบล ทั้งภาพที่คมชัดขึ้น ข้อมูลที่แน่นมากขึ้น ในคลิปต่อไปจะได้รับชมข้อมูล ฝากรบกวนกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร รอชมในคลิปหน้านะครับ แล้วพบกันครับร้อยเก้าพระเครื่องศรีอุบลทรงคุณค่า เร็วๆนี้ทางช่องบูรพาจารย์เน้นคุณค่า